นะ ขอเจริญธรรมเจริญสุข ตอนนี้ อาตมาก็ได้มาอยู่ที่บขสใหม่ บขสสองจังหวัดเชียงรายนะ ก็นี่แหละ มันก็ วุ่นวาย มันเป็นอุปสรรคนะต่อการเดินทางก็รถกินบัสนะสายเนี่ยอันนี้ก็กินบัสเช่นกันเห็นไหมเนี่ย อ่าแต่ทีนี้ มันเต็มอ่ะกินบัสเนี่ยที่เขาที่อาตมากล่าวว่าก็มันมีความจำเป็นที่จะต้องไปเนาะที่จะต้องไปลำปางอาตมาต้องเดินทางไปลำปางน่ะเออคนเราจริงว่ะมันเหาะไม่ได้เว้ยก็จริงอ่ะเห็นไหมก็อาตมาก็เดินทางก็มันมีเส้นนี้เส้นเดียวนะก็จะเดินทางไปจังหวัดลำปาง นะ โอเคนะก็ไม่ได้พาดพิงเขาเนาะก็อาตมา ก็มันมีธุระจำเป็นจริงๆอ่ะก็มันมีเที่ยวเดียวตอนเช้าเนาะเที่ยวเดียวตอนเช้าแต่ทีนี้มันมีทางเลือกอีกเส้นทางหนึ่ง เอ่อถ้าขึ้นรถที่ที่กินบัสสีเขียวๆน่ะคือ ขึ้นรถต่อเดียวยาวไปเลยไงแต่ทีนี้ ทีนี้ มันเต็มเนาะมีสองเที่ยวเที่ยวเก้าโมงกับเที่ยวเก้าโมงสี่สิบห้าน่ะรถกินบัสน่ะมันเต็ม โอ้คนจะไปไหนกันแทบทุกวันนะก็ก็มีแค่สองเที่ยวต่อวันนะประมาณนั้นแหละเนาะอาตมาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแหละเนาะเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะใจจริงก็อยากจะเหาะอยากจะบินได้เหมือนกันแหละเนาะเออจนเอออยากจะบินได้แล้วนะเออ มันเป็นไปไม่ได้นั่นแหละเนี่ยตอนนี้อาตมาก็ต้องพึ่งรถของ น่ะนี่แหละ นะคุณคุ้นไหมก็ มาขึ้นรถสองต่อจากเชียงรายเชียงรายไปอ่า ลงที่งาวจากต่อจากงาวไป ลำปางน่ะไปถึงจุดหมายปลายทางที่ลำปางอ่าต้องขึ้นรถของนั่นแหละเนาะอ่า ของนานๆอะไรสักอย่างนั่นแหละเออนี่แหละประมาณนั้นอ่ะ ก็ดูเองเนาะนี่อ่านี่แหละมานั้นเขากำลังซื้อตั๋วกันอยู่นี่แหละ ก็คิดดูก็แล้วกันนะอ่ะถ้าอาตมาอันเนี้ยก็อาจจะอยากแชร์ให้รู้เลยอืมก็ ในช่อง channel นี่แหละ ก็ มันไม่สนุกเลยนะที่จะเดินทางในช่วงโควิดเนี่ยแล้วก็ ไปขึ้น อ่าไปอย่างที่ตามนัดหมายของที่คนส่วนใหญ่เขาอ่ายอมรับคำตัดสินอะไรต่างๆนะยอมรับคำพิพากษาอะไรต่างๆนะไม่เขามาจอดเทียบท่านี้ละเดี๋ยวอาตมาก็จะขึ้นขึ้นรถนี่แหละนี่แหละรถตู้อย่างนี้แหละ รถตู้มินิมัส รถนะรถเมล์มินิ ก็ว่าได้มั้งนะ ก็มานั้นแหละ ก็อยากจะขึ้นนี่แหละซื้อตั๋วนี่ไม่รู้ว่าเต็มหรือเปล่าเดี๋ยวต้องขออนุญาตซื้อซื้อตั๋วก่อน มันก็เป็นปัญหาน่ะเนาะที่ เออกินบ้านเนี่ยนะเขามีมาทั้งสองเขาบอกว่าเต็มหมดแล้วเห็นไหมล่ะเนี่ยมาจอดเทียบท่าทั้งสองเลยเห็นไหมล่ะแม่สายแม่สอดคือคล้ายๆกันหรือเปล่าไม่รู้นะ มันเต็มบ้านทุกวันเลยเนาะถ้าถ้ามาจองนะครับถ้ามาจองเนี่ยก็จองก่อนล่วงหน้าเนี่ยเสียเงินปัจจัยเป็นสองเท่าสองเท่าตัวเลย นะ ก็ มันเหนื่อยมันท้อมันล้าเว้ยนะเข้าใจหรือเปล่านะเนี่ยถ้าหากว่าจะ มันไม่สบายใจมันไม่สนุกมันไม่สนุกหรอกนะ ไม่รู้เป็นเวรกรรมอะไรว่ากับ อาตมากับผู้หญิงคนนั้นอ่ะอืม โอเคแค่นี้แหละเดี๋ยวอาตมาขออนุญาตซื้อตั๋วก่อน อ่ะเจริญธรรมกลับมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้อาตมา ก็ได้ซื้อตั๋วแล้ว อ่าก็ขึ้นรถ บัสเป็นรถตู้มินิบัสนี่แหละเนาะก็ขึ้นจากแพร่ไปงาวน่ะเชียงรายแพร่นะเนาะแต่เขาก็ไปลงที่ อ่างาว ก็ต้องต่อที่งาวไปลำปางขนส่งลำปางแหละก็มันเป็นไฟบังคับนั่นแหละที่อย่างที่อาตมาบ่นให้เมื่อกี้ฟังเมื่อกี้ ก็ เออมันทำไงได้เนาะก็ขึ้นรถสองต่อนะแต่ราคาหนึ่งร้อยสิบสามบาท เนาะก็ราคาก็เท่ากับฆราวาสนั่นแหละเนาะก็ประมาณนั้นแหละสมัยส่วนใหญ่สมัยนี้ราคาก็ไม่เท่ากับ อ่าไม่ลดราคาครึ่งเหมือนกับฆราวาสหรอก ก็ราคาเต็มเหมือนเดียวกับฆราวาสเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะสมัยก่อนกับสมัยนี้เนี่ยอย่างว่านะสังคมมันอยู่ยากกันยิ่งขึ้นนะเพราะ ทางด้านจิตใจอะไรด้วยหลายๆอย่างโอเคอย่างที่อาตมาเคยพูดในยูทูบเบอร์ในช่องคลิปวิดีโอต่างๆที่ผ่านมานี่แหละไหมถ้าเมื่อกี้พูดกับ โชเฟอร์คนขับรถก็ว่า ถ้าคนออกสี่โมงนู่นน่ะ สี่โมงประมาณนั้นแหละสี่โมงสิบโมงเช้าเนี่ยแหละก็เหลืออีกชั่วโมงนึงอ่ะ ก็ถ้าหากว่าผู้โดยสารเต็มก่อนก็ก็ออกก่อนประมาณนั้นแหละเนาะ เนี่ยมันไม่ใช่สนุกเลยนะกับการเดินทางที่ไป อย่างที่คุณต้องการน่ะ นี่แหละคุณ มันไม่สนุกมันไม่สบายเลยนะที่ที่คุณจะ อ่าเป็นแบบเนี้ย รถกรีนบัส เขาก็มันก็เต็มนะเต็มทั้งสองทั้งสองเที่ยวเลยเมื่อกี้ไปถามมาแล้วน่ะ มาซื้อสดก็เต็มนะมาซื้อตอนตอนจองตั๋วล่วงหน้าก็ไม่เต็มก็จริงอะแต่ราคามันสองเท่าตัวนู่นสามร้อยกว่าบาทนู่นน่ะ อ่า จากเชียงรายไปลำปางเนี่ยนะ <laughs> มันน่าขำไหมล่ะเออ มันหลายเหตุหลายปัจจัยนะคือมันไม่สนุกหรอกนะ ที่เดินทางในช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ได้ซื้อตั๋วขึ้น อยู่ในรถรอนั่นแหละแต่ก็ ทางโซเฟอร์เขายังไม่ได้เปิด องค์เปิดแอร์อะไรหรอกนะ ก็ ผู้โดยสารยังไม่มากเท่าไหร่มีไม่กี่คนอยู่ เนี่ย ก็รถตู้เนี่ยเห็นไหมอ่ะ เนี่ย ก็มีทางเลือกภาคเหนือก็คงจะมีเส้นทางเลือกที่ไปอ่าเดินเส้นทางไปทางอ่า จากเชียงรายไปพะเยา พะเยาใช่ไหมพะเยา งาวพะเยาอะไรพวกเนี้ยก็คงจะนี่แหละมีสองเส้นทางให้เลือกนี่แหละ สองเส้นทางให้เลือกนี่แหละก็คือ อ่า มีสองเส้นทางให้เลือกสองชนิดอ่ะก็คือรถตู้มินิมินิบัสประมาณนั้นแหละจะเรียกว่ารถรถมินิบัสก็ได้อ่ะ แต่ก็คล้ายโครงสร้างก็เหมือนรถมินิบัสนะรถบัสนั่นแหละแต่เป็นย่อออกมาเล็กหน่อยนึงนั่งได้ก็ประมาณราวๆสักหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สิบ สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าประมาณยี่สิบกว่าคนนั่นแหละเนาะก็อาจจะมากจำนวนมากกว่ารถตู้นะ รถตู้ ปกตินั่นแหละแต่รถตู้มันมีของบริษัทเนี้ยมันมีหลายหลายชนิดเนาะมีสองชนิดน่ะชนิดนี้กับชนิดแต่เป็นเจ้าของธุรกิจเดียวกันน่ะเนาะโอเคไม่อยากจะโปรโมทสักเท่าไหร่หรอกก็อาตมาก็พูดไปตามตามนี่แหละ อ่ะโอเคละ งั้นเดี๋ยวถ้าไงไปถึงเนี่ยก็ ก็ว่ากันอีกทีแหละอาตมาก็ มันเป็นไฟบังคับอ่ะนะมันจริงๆอาตมาก็ไม่ได้อยากมาหรอกนะเออต้องมาเจอประสบการณ์ต้องมาเจอปัญหาแบบเนี้ยมันมันไม่สบายใจหรอก เออถ้าเหาะได้ก็เหาะไปแล้วนะเออถ้าบินได้ก็บินไปแล้ว อืม ถ้าพระมีรถได้ขับได้อะไรก็เยอะแล้วอาตมาก็พูดในคลิปยูทูบเบอร์อยู่เหมือนกันว่าพระนะ ขับรถได้หรือไม่ได้ผิดในพระวินัยหรือไม่เนี่ยอาตมาก็อธิบายวิเคราะห์ให้ฟังแบบคร่าวๆแล้วเนาะเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะวิเคราะห์อธิบายละเอียดให้มากกว่านี้นะโอเคก็ขอเจริญธรรมเจริญสุขอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านและพระภิกษุสงฆ์สามเณรทั่วประเทศไทยทั่วโลกอาณาจักรไม่แค่นี้เทินสาธุ